สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับหำใหญ่ Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับแนะนำงาน ฝากเพื่อนๆพี่ๆชาวรถร่วมขนส่งทุกคนนะครับวันนี้นะครับหำใหญ่ Channel นะครับมีงานโซนภาคเหนือนะครับรับจำนวน เยอะนะครับจังหวัดละสี่จังหวัดละสิบคันนะครับ เป็นงานของบริษัทเบเตอร์เอ็กเพรสนะครับวิ่งร่วมขนส่งกระจายสินค้านะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามนะครับช่อง YouTube หำใหญ่ Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เอาละครับไปเริ่มรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็ประกาศนะครับรับสมัครรถร่วมนะครับ รับเพิ่มนะครับ เป็นงานประจำนะครับของบริษัทเบเตอร์เอ็กเพรสนะครับ รับโซนภาคเหนือนะครับรับจำนวน สี่สิบ คันนะครับจังหวัดละสิบคันจำนวนสี่จังหวัดนะครับก็ จังหวัดที่หนึ่งนะครับก็จะรับ รับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นงานประจำนะครับของ บริษัทเบเตอร์เอ็กเพรสนะครับจำนวนสิบคันนะครับรับที่จังหวัดพะเยานะครับจำนวนสิบคันเช่นกันนะครับรับที่จังหวัดน่านนะครับจำนวนสิบคันนะครับ แล้วก็รับที่จังหวัดแพร่จำนวนสิบคันเช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับสี่จังหวัดจังหวัดละสิบ สิบคันนะครับรวมแล้วเป็นสี่สิบคัน เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดไหน สนใจจังหวัดไหนก็ ลองสอบถามดูนะครับก็คุณสมบัตินะครับ รับกระบะตอนเดียวหรือตอนครึ่งนะครับแคปนั่นเองนะครับหรือแคป ก็ตู้ทึบ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรขึ้นไปนะครับพร้อมเอกสาร ก็เอกสารทั่วไปนะครับในการสมัครงานนะครับเอกสารรถนะครับมีประกันสินค้าด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็ติดต่อนะครับสาขาพะเยานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ ห้า ห้า สาม เจ็ด เก้า คุณพรณภานะครับสาขาแม่สายนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม แปด สอง สี่ หนึ่ง นะครับ คุณญานิศานะครับ สาขาแม่จันนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง สาม เก้า สอง สาม ศูนย์ คุณจุฑามาศนะครับสาขาในเมืองจังหวัดน่านนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง สี่ นะครับ ห้า แปด เจ็ด ห้า คุณกมลพันธ์นะครับ สาขาอำเภอเมืองแพร่นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ สี่ ห้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ ก็ช่วงเวลาที่สะดวกรับสายนะครับ ก็เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็ลองโทรโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ ผมจะเอาไปไว้ตรงคำอธิบายหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จดไม่ทันก็เข้าไปอ่านดูได้นะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็วันนี้นะครับหำใหญ่มีงานมาแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวชาวรถร่วมทุกคนนะครับ ก็เป็นงานโซนภาคเหนือนะครับ รับ สี่สิบ คันนะครับ จังหวัดละ สิบ คัน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube หำใหญ่ Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พวกเราจะได้ทำคลิปหางานมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้หำใหญ่ Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ